สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดชายคูณนะครับ หรือว่าแอดคนชายแดน ใบนี้เป็นสูตรคำนวณคู่โต๊ดบนของอาจารย์นะครับ ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด 6 คู่ด้วยกัน ก็จะมี 78 79 70 71 72 แล้วก็ 73 ใครชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็หาอีกตัวมาใส่นะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดล่างของอาจารย์นะครับ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด 8 ชุดด้วยกัน ก็จะมี 49 44 45 41 19 14 15 แล้วก็ 11 เพิ่มเติมชุดที่อาจารย์เน้นมาให้ 2 ชุดก็คือ 44 กับ 11 นะครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวา 68 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดไพบูลย์นะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 7 ชุดด้วยกันนะครับ มี 15 16 25 26 27 36 แล้วก็ 37 อาจารย์บอกว่าชมกันไปก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดยืนนะครับ แอดยืนให้แนวทาง 2 ตัวล่างชุดเต็มมาทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนครับ วันที่ 1 ธันวา ปี 2568 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดยืนนะครับ แอดยืนบอกว่าระวังนะครับ 2 ตัวด้านบนนะครับ ระวังมันกลับหัว ก็จะมี 29 26 92 แล้วก็ 62 ถัดมาจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดคม ชุดเต็มอยู่ด้านบนนะครับสำหรับชุดเน้นของอาจารย์อยู่ด้านล่าง เน้นให้ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ มี 8292 8393 85 แล้วก็ 95 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มอยู่ด้านบน ส่วนชุดเน้นของอาจารย์ 6 ชุด ก็จะมี 63 65 83 85 93 แล้วก็ 95 วันที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ วันที่ 1 เดือน 12 ปี 2568 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวบนล่างของอาจารย์นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 นะครับคำนวณได้ 6 ชุดเดียวของอาจารย์ก็คือ 63 นะครับ ชุดกลับหัวก็คือ 93 ทุกท่านเก่งได้หมดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางพิกัดด้านล่างนะครับของแอสมิสเตอร์บอลงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 ตัวรองมีเลข 3 เลข 3 ก็เข้าหลัก 10 นะครับ 2 ตัวของอาจารย์ให้มา 6336 ผิดไปแต้มเดียวถูกทันหวยออก 37 สำหรับงวดใหม่1 ธันวา 68 ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 7 นะครับ ตัวรองก็คือเลข 2 จับเข้าคู่ได้ 2772 ทุกท่าน 2772 แนวทางพิกัดด้านล่างของแท้นะครับของแอสมิสเตอร์บอล ต่อมาจะเป็นแนวทางตัวเลขพื้นหลังสีดำนะครับ ได้มาใบแรกทุกท่าน สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มี 73 73 ก็ลงไปด้านล่างนะครับหวยออก 14537 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 56 57 52 แล้วก็ 53 3 ตัวมี 852 กับ 853 ดูเหมือนว่าเจ้าของข้อมูลวงกลมเน้นเพิ่มเติมไม้2ชุดที่ 52 กับ 53 นะครับสำหรับข้อมูลอีกสูตรของอาจารย์ยังไม่ได้ลงให้ทุกท่านรอก่อนนะครับ อาจารย์ให้สูตรนี้มาก่อน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอด Chalada นะครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 397 2 ตัวมี 37 93 แล้วก็ 97 ชุด 2 ตัวนี้สามารถเก็งได้หมดนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย แนวทางสลากสัญจรจังหวัดกำแพงเพชร ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดบ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ไม่มี 45 ไม่มี 37 มี 14 เข้าคู่หน้านะครับ งวดก่อนหน้านั้นมี 89 ไปด้านบนเข้าตัวกลับ งวดที่ออก 898 87 สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย วันที่ 1 เดือน 12 ปี 2568 ข้อมูลชุดแรกของอาจารย์มี 42 43 46 47 ชุดที่ 2 มี 52 53 56 แล้วก็ 57 แนวทางของแอดบ้านไผ่เมืองพล ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลด้านบนของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 164 นะครับ 164 หวยออก 145 ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 73 หวยออก 37 สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่านก็คือ 4 ใบฝั่งทางขวา วันที่ 1 เดือน 12 ปี 2568 ข้อมูลด้านบนของอาจารย์นะครับ ชุด 3 ตัวคำนวณได้ 114 115 124 125 ชุด 2 ตัวของอาจารย์ชุดเน้นมี 1415 ชุดรอง 2425 ต่อมาครับชุดสรุปด้านล่าง ชุดเน้นของอาจารย์มี 2920 ตัวรอง 3930 เน้นหนักๆแข็งๆของอาจารย์ 29 ชุดเดียว ใจมักกระจัดไปโลด ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณของแอดหมาน้อยคอยรัก มาต่อกันที่ข้อมูลด้านล่างของแอดมินอุนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 1 2 ตัวมี 12 13 18 แล้วก็ 19 ถัดมาจะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 2 2 ตัวมี 21 23 24 25 แล้วก็ 29 ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัว มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ปรีชาใบนี้เป็นข้อมูลเน้นล่างของอาจารย์นะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4 ชุดเดียวที่ชอบก็คือ 64 ชุดกัน 42 มาด้วยกันจะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับ เน้นบนของอาจารย์งวดก่อนตัวเด่นคำนวณได้ 5 ก็เข้านะครับ 5 ไปอยู่หลักหน่วยหวยออก 145 แต่ว่าชุด 2 ตัว 3 ตัวของอาจารย์นี่หลุดนะครับ 2 งวดหลังสุดตามที่เห็นทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นคำนวณได้ 9 นะครับ คำนวณได้ 9 ตัวเดียว 3 ตัวของอาจารย์ได้ 095 กับ 592 2 ตัวชุดเดียวของอาจารย์ได้ 95 นะครับ ชุดกัน 92 แนวทางของอาจารย์ปรีชานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดประชานะครับ อาจารย์ให้ข้อมูลชุด 3 ตัวมาชุดเดียวนะครับ คำนวณได้ 261 ใบนี้จะเป็นแนวทางสลากสัญจรของแอดมิดนะครับ ข้อมูลชุด 3 ตัวใบนี้อาจารย์ให้มา 2 ชุด ได้ 267 กับ 338 ทุกท่าน 267 กับ 338 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ